ชอบมากที่สุดคือทำเพื่อดูแลสังคม ตั้งแต่ต้นปีมานะครับ ก็ทำช่องของตัวเองก็คือช่องที่เราตั้งชื่อว่า Medeeshow เนื่องจากที่ว่าเราเป็นคนที่ชอบเป็นมีส่วนร่วมกับสังคม ช่วยดูแลสังคม
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าขอขอเอาคนที่ทำดี คนที่จิตใจดีนะครับ ช่วยเหลือสังคมอย่างเงี้ยมามาแบ่งปันประสบการณ์
อยู่ช่องของเราใน YouTube
ครับสำหรับคนที่อยากจะมีส่วนร่วมดูแลสังคมด้วยกัน
ชื่อช่องว่ายังไงคะ
ช่องชื่อว่า Medeeshow Channel
ภาษาฝรั่ง
ภาษาฝรั่งก็ M E มี แล้วก็ D D E E แล้วก็
แล้วก็โชว์
โชว์แค่นี้แหละครับ
มีดีโชว์ค่ะ คุณผู้ชมคะ ไปติดตามนะคะ ผลงานของคุณทูน หิรัญทรัพย์
เหลือตาข้างเดียวแล้วอาจารย์ แล้วมันก็เหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็อยากอยากทำอะไรที่ทิ้งทวนไว้เป็นตัวอย่างให้ชนรุ่นหลังว่า
ค่ะ
เฮ้ยเขาเขาเขาทำในสิ่งที่เขามี passion มีความรัก แล้วก็มันเป็นประโยชน์กับทุกๆคน
ครับ
เดียนคิดว่าใครก็ตามที่คิดว่าพอมีงบประมาณเหลืออยากสนับสนุนสังคมและคนดีๆ อย่าลืมนะคะ สปอนเซอร์ช่องเออของคุณทูน หิรัญทรัพย์เดียนเดียนขายให้แล้วนะคะ
ดีดี ผม ขอบพระคุณมากอาจารย์
ค่ะ